แบบ การคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนาะ ก็ทำให้เห็นแล้วว่า ระบบรัฐสภาตอนนี้มันเป็นอะไรที่ไม่ฟังก์ชัน ก็ ออกมาเรียกร้องกันครับ ออกมาเรียกร้องกันเพราะว่า สุดท้ายแล้วมันมีแค่ประชาชนเท่านั้นแหละที่จะช่วยกันได้ในประเทศนี้ครับ
ก็อยากฝากนะครับให้พี่น้องประชาชนนะได้เห็น แล้วก็ได้ทบทวนกันดูนะครับถึงท่าทีของกระบวนการศาลรวมไปถึงกระบวนการทางการเมืองที่ฝ่ายรัฐกำลังใช้เล่นงานทางกลุ่มพี่น้องประชาชนอย่างพวกเราที่ออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องความเป็นธรรมในสังคมนะครับ ว่า บ้านเมืองนี้เนี่ยถ้าหากจะจัดการกับคนตัวเล็กตัวน้อยอย่างประชาชนสามัญชนธรรมดาอย่างพวกเราด้วยข้อหาที่รุนแรงนะครับ แล้วก็การตัดสินตีความว่าพวกเราเนี่ยเป็นพวกล้มเจ้า ก็ให้สังคมได้เห็นแล้วก็ได้ตัดสินไปพร้อมๆกันนะครับใช่ว่าพวกท่านจะตัดสินได้แค่คณะของพวกท่านกลุ่มเดียวเท่านั้นเองแต่สังคมเนี่ยแหละจะเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้ขับเคลื่อนการขับเคลื่อนหรือการต่อสู้หรือการเรียกร้องการปฏิรูปต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะบังเกิดขึ้นได้ก็อยู่ที่สังคมเนี่ยแหละครับมาช่วยกันพิเคราะห์พิจารณาด้วยกันว่าหนทางต่อไปข้างหน้ามันควรจะเป็นยังไงถ้าหากว่าเราจะต้องมาอยู่ร่วมกันโดยวิกฤตการณ์แบบนี้ปัญหาแบบนี้การใช้กฎหมายในสากลแบบนี้ต่อไปก็คิดว่าก็ให้สังคมเป็นตัวนำเป็นตัวการในการตัดสินต่อไปแล้วกันครับ
จริงๆแล้ว วันนี้ที่มาส่วนใหญ่ก็จะเป็น112ใช่ไหมคะอย่างเคสของพี่ไบร์ทชินวัตรเนี่ยจะโดน112 2คดีเลย ซึ่งเราคิดว่าคนที่น่าอาจจะเป็นห่วงที่สุดน่าจะเป็นพี่ไบร์ทชินวัตรจันกระจ่างค่ะ แล้วก็น้องคนนี้จะโดนตอนอายุ 18 พอดีเนาะ ตัวหนูมองว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยอย่างล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศของไทยได้ไปพูดในเวทีโลกหรือว่าในเกี่ยวกับ EU เนาะเกี่ยวกับสิทธิของมนุษยชนในประเทศไทยเขาได้พูดเลยว่าการที่ทุกๆคนเนี่ยทำผิด แล้วศาลยังไม่ได้ตัดสินเนี่ยให้ถือว่าคนนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วกระบวนการยุติธรรมของไทยเนี่ยให้ความยุติธรรมเสมอ ยังคงไว้ซึ่งสิทธิมนุษยชน ยังคงไว้ซึ่งสิทธิการประกันตัว เขาได้บอกว่าหากไม่ได้รับการประกันตัวในชั้นศาลเนี่ยสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ ต่อไปเราก็มาดูกันว่าสิ่งนี้ที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยได้กล่าวอ้างในเวทีโลกนั้นจะเป็นความจริงไหม นอกจากนั้นค่ะสิ่งที่เราโดนกันในวันนี้ หรือพี่ๆหลายๆคนที่อยู่ในเรือนจำอยู่แล้วโดนเนี่ยมันสามารถพิสูจน์ได้ว่าในยุคของคนเสื้อแดงที่ผ่านมาที่เขาพูดกันเนี่ย เขาโดนหนักกว่านี้จริงๆเขาโดนอะไรมาบ้าง แต่ก่อนเนี่ยหนูอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับคนเสื้อแดงเนาะหนูเป็นคนที่ เสื้อเหลืองจ๋าเลย แต่ หนูก็ได้ยินข่าวที่คนเสื้อแดงเล่าให้เราฟัง เราคิดว่ามันเป็นเรื่องโกหกมดเท็จเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เราคิดว่าเป็นคำกล่าวอ้างที่เกินจริง จนวันนี้พวกเราหลาย ๆ คนมาโดนมาเห็นด้วยตากับตัวเอง มันทำให้เราย้อนมองแล้วก็คิดเป็นยุคนั้นเลยว่า คนเสื้อแดงเขาต้องเจอกับอะไร เขาเจออะไรบ้าง เขาเจอหนักหนาขนาดไหน แล้วก็อยากจะให้กระทรวงการยุติธรรมของไทยเนี่ยได้ย้อนรอยดูเรื่องเหล่านั้นเช่นกันค่ะ แล้วก็ ให้ความยุติธรรมกับคนที่ถูกกล่าวหาไปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่พวกหนู แต่หมายถึงทุกๆคน ถ้าพวกหนูได้รับความยุติธรรม คนทุกคนที่ผ่านมาที่ถูกตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมควรจะถูก รื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่และได้รับความยุติธรรมเช่นกัน ต้องได้รับการรับผิดชอบจากภาครัฐเช่นกันค่ะ ไม่ใช่ใครแค่คนใดคนหนึ่งหรือใครแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็นแกนนำและพี่ๆทุกคนที่อยู่ข้างในเขาก็ไม่ได้ต้องการให้ทุกคนเรียกเขาว่าแกนนำแต่เขาต้องการให้ทุกคนตระหนักถึงสิทธิของตัวเอง และให้รู้และลึกไว้เสมอว่าตัวเองมีสิทธิอะไรบ้างในประเทศนี้ อย่าปล่อยให้สิทธิของตัวเองถูกละเลยและหายไป อย่าปล่อยให้สิทธิของตัวเองถูกเผด็จการครอบงำอย่าปล่อยให้ประชาธิปไตยกลายเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์เพราะเราผ่านช่วงนั้นมาหลายสิบปีแล้ว อย่าให้มันย้อนกลับไป เมื่อใดที่เราปล่อยปละละเลยและย้อนกลับไป แน่นอนค่ะ เราไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้ ต่อจากนี้ถ้าทุกคนอยากจะออกมาสู้ หรืออยากให้ออกมาสู้ด้วยตัวของทุกคนเอง ออกมาสู้เพื่อสิทธิของตัวเอง ไม่ต้องออกมาสู้เพื่อใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ว่าวันนี้อะไรจะเกิดขึ้น มันคือสิ่งที่พวกหนู พร้อมสู้ และคิดไว้ว่าวันหนึ่งเราต้องเจอ ถึงแม้ว่า การตัดสินในวันนี้ หรือ อนาคตอาจจะถูกฝากขังเนี่ย เป็นสิ่งที่พวกหนูไม่ควรเจอ แต่เมื่อใดที่พวกหนูเจอเนี่ย พวกหนูก็จะสู้ต่อไป ขอย้ำว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เคยทำให้พวกหนูกลัวเลย แม้แต่การที่ศาลออกมาวินิจฉัยว่าปฏิรูปแปลว่าล้มล้างเนี่ย ก็ไม่เคยทำให้พวกหนูกลัว แต่ทำให้พวกหนูสู้ จนพวกหนูมายืนอยู่หน้าศาลในวันนี้และไม่คิดจะลี้ภัยหรือหนีไปไหน ขอบ
แล้วส่วนไบร์ทครับ วันนี้โดน2คดี ในกรณีมาตรา 112 มีความกังวลเลยไหมครับ
ก็ ผมก็หวังว่าวันนี้นะครับศาลอาญาเนี่ย คงจะยังเหลือความยุติธรรมไว้ให้กับพวกเราบ้าง พวกเรายืน